สวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันแบบ random นะคะ ในหัวข้อเรื่องปาฏิหาริย์เรื่องราวดีๆใดๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงเดือนกันยายน 2568 นี้นะคะ มาดูกันนะคะ มาดูกันว่าช่วงนี้คุณเป็นอย่างไรนะคะ และอาจจะมีใครบางคนที่แบบไปไหว้พระไปสวดมนต์ไปขอพรอะไรมานะคะ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ ท่านมีอะไรอยากจะบอกกับคุณ หรือพรที่คุณขอจะสำเร็จไหมนะคะ มาดูใบแรกโดดออกมาแล้ว สี่ถ้วยสี่ถ้วยมันเป็นลักษณะของคนที่นิ่งหยุด รอ นอย เหมือนช่วงนี้คุณรอเรื่องอะไรเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่นะคะ ก็อาจจะเชื่อมโยงกับเราเนาะคือเป็นเหมือนแบบไปขอพรมาแล้ว หวัง รออยู่รอว่าพรที่คุณขอเนี่ยเมื่อไหร่จะสำลิดผลสักทีนะคะ หรือช่วงนี้บางคนอาจจะนิ่งเพื่อให้ตัวเองเกิดสมาธิก็ได้ ไพ่แบบนี้บางทีมันเป็นการนิ่งเพื่อปฏิบัติธรรมก็ได้นะคะบางคนปฏิบัติธรรมทำให้ตัวเองมีสมาธินะคะและก็ทำให้ตนเองแบบ ไม่ฟุ้งซ่านอ่ะ นะคะแต่ถ้าเป็นในเรื่องของความรักอ่ะมันเป็นในลักษณะของคนที่ยังไม่อยากรับอะไรเนาะเนี่ยเห็นไหมมันมีคนมาหยิบยื่นโอกาสหยิบยื่นความรักอยากทำความรู้จักอยาก ศึกษาอยากดูใจอยากพูดคุยเนาะแต่คุณยังไม่อยากรับอ่ะคุณอยากอยู่เฉยๆอยู่นะคะเหมือนคุณรออะไรอยู่นะคะมาดูกันว่าเรื่องที่คุณรอพรที่คุณขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ กำลังจะเกิดขึ้นไหมกับคุณเร็วๆนี้นะคะในเดือนกันยายนนี้นะคะ มันหลายใบเอาใหม่เนาะ หรือ ปาฏิหาริย์เรื่องใด กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ การอ่านคลิปแบบนี้ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งเนาะบางคนอาจจะตรงบางคนอาจจะไม่ตรงใครที่อ่านแล้วตรงดูแล้วคิดว่าใช่ก็ถือว่าเรามีพลังงานตรงกันนะคะ The Tower The Tower มันเป็นอะไรที่ปุบปับฉับพลันไม่ทันได้ตั้งตัว สิ่งที่คุณขอเรื่องที่คุณรอมันอาจจะเข้ามาแบบรวดเร็ว ทันใจ บางทีเราอาจจะคิดว่ามันอาจจะไม่มีไม่เกิดแล้วก็ได้แต่มันจะเกิดแบบ เร็วเลยอะนะคะหรืออีกในนึงช่วงนี้ให้ระมัดระวัง คือไพ่มันมีทั้งดีมันมีทั้ง อีกแง่หนึ่งอะเนาะ Tower มันเป็นอะไรที่พังทลายนะคะมันเป็นอะไรที่รวดเร็วนะคะในส่วนของการพังทลายก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุ <coughs> พลัดตกจากที่สูงลื่นล้มหกล้มขายหน้านะคะโป๊ะแตกทำอะไรที่เป็นการขายหน้าต่อสาธารณชนเนี่ยบางทีเราเดินไปแล้วเราลื่นหกล้มนี่ก็ขายหน้าแล้วเนอะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ให้ระมัดระวังตนเองระมัดระวังอุบัติเหตุด้วยนะคะ มาดูกันต่อนะ เรื่องที่คุณรอปาฏิหาริย์ดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณไหมนะคะและเรื่องใดปาฏิหาริย์นี้คือเรื่องใดนะคะสิ่งที่คุณรออยู่ เอาใหม่เนาะมันไม่โดดออกมาแต่มันพลิกมานิดหน่อย ปาฏิหาริย์ที่คุณรอ กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้คือเรื่องใดนะคะ มา Page of Pentacles ในเรื่องของการเงินคุณ รอหวังในเรื่องของการเงินอยู่นะคะเด็กถือเหรียญมันเป็นลักษณะของการเติบโต การเติบโตการวางแผนการเก็บเงินการสร้างธุรกิจการเริ่มต้นทำอะไรที่เกี่ยวกับการออมเงินการเอาเงินไปลงทุนหรือการศึกษาเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการลงทุนก็ได้นะคะในช่วงนี้เงินมาแล้วนะใครรอเงินอยู่มันอาจจะเข้ามาแบบ ปุบปับนะคะเข้ามาแบบด้วยความรวดเร็ว นะคะ Nine of Wands นะคะอัศวินถือไม้ในเรื่องของงานอะไรที่ต้องเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเดินทางนะคะ การเดินทางการขนส่งการเคลื่อนย้ายนะคะบางคนอาจจะ มีการ เดินทางไปรับตำแหน่ง เคลื่อนย้ายเดินทางไปทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับงานแต่ว่าการเดินทางในครั้งนี้มันจะส่งผลให้เราสำเร็จให้เรารุ่ร่วงนะคะเพราะว่าอัศวินถือไม้มันเป็นลักษณะของคนที่ ไฟแรงไฟลุก จริงจังจริงใจเป็นลักษณะของคนธาตุไฟทำอะไรแล้วก็ตั้งใจทำอย่างเต็มที่และประสบความสำเร็จนะคะ มาไปกันต่อนะ ปาฏิหาริย์ดีๆใดๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะรองานอยู่ก็จะได้เดินทางในเรื่องของงานนะคะรอเงินอยู่ก็มีเกณฑ์ได้เงินนะคะ มา สามดาบ ก่อนหน้านี้มีใครบางคนเคยผิดหวังอกหักช้ำรักรักสามเศร้าเราสามคนเกิดขึ้นแล้วด้วยนะคะบางทีเกิดเรื่องนี้ไปแล้วเราอาจจะทำให้เราแบบไม่อยากสนใจในเรื่องของความรักแล้วก็เลยนิ่งๆนะคะหรือบางคนอาจจะ ถ้าไม่ได้เกี่ยวในเรื่องของความรักอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะคะความดันหัวใจอะไรประมาณนี้หรือบางคนอาจจะ มีปัญหาเกี่ยวกับการถูกนินทาว่าร้ายให้ร้ายป้ายสีใส่ร้ายใส่ความก็เป็นไปได้นะคะแต่ว่ามันเกิดมาแล้วอะนะคะเราก็เตรียมตัวรับมือแล้วก็เตรียมตัวเดินหน้าต่อไปเนอะไม่อย่าไปใส่ใจเนอะถ้ามันไม่ใช่ความจริงนะคะ ถ้ามันเป็นความจริงก็ปรับปรุงตัวนะคะแต่ถ้ามันไม่ใช่ความจริงเราก็เดินหน้าต่อไปเนอะมา The Star The Star ปาฏิหาริย์เรื่องราวดีๆ สิ่งที่คุณขอพรเนาะ The Star มันเป็นลักษณะของดวงดาวเนาะเป็นลักษณะของ อัศจรรย์ปาฏิหาริย์มันเป็นเรื่องของการขอพรนะคะ พรที่คุณขอจะสำเร็จผลเร็วๆนี้ ไม่ว่าคุณขอในเรื่องใด คุณขอในเรื่องของงานงานที่คุณทำอยู่ ถ้ามันมีปัญหาต่อจากนี้มันจะราบรื่นมันจะราบรื่นขึ้นนะคะ อุปสรรคปัญหามันจะค่อยๆคลี่คลาย ถ้าคุณขอในเรื่องของการเงินกำลังจะมีเงินก้อนหนึ่งเข้ามา เงินก้อนนี้มันจะทำให้คุณปลดหนี้ได้ เป็นไทต่อการเป็นหนี้นะคะ ทุกอย่างมันจะราบรื่น ใครขอพรอะไรเอาไว้นะคะ มันเป็นเหมือนลักษณะของ ความราบรื่นที่แบบสายน้ำอ่ะ นะคะ บางคนอาจจะทำงานที่เป็น ธุรกิจส่วนตัวทำงานอยู่กับบ้านออนไลน์ หรือเขาเรียกว่าอะไร นั่นแหละ การทำงานอยู่กับบ้านนะเขาเรียกอะไรอ่ะ นั่นแหละนะคะ ทุกๆอย่างมันอาจจะเป็นในเรื่องของความสันโดษ เนาะสันโดษชอบอยู่คนเดียว ไปไหนมาไหนคนเดียวเนาะ กินข้าวคนเดียว ดูหนังคนเดียว อยู่แบบใช้ชีวิตแบบมีความสุขอยู่คนเดียวได้อะเป็นลักษณะของการพึ่งพาตนเองอยู่คนเดียวได้ประมาณนี้นะคะ หรืออีกนัยหนึ่งนะ The Star The Star เป็นลักษณะของดาราเนาะความโด่งดัง ความมีชื่อเสียง งานที่คุณทำอยู่ไม่ว่าจะเป็น งานออนไลน์ YouTube ยูทูบเบอร์บางคนอาจจะเป็นดาราเนาะคุณจะโด่งดังชั่วข้ามคืน จะมีคนรู้จักคุณมากขึ้นนะคะ งานที่คุณจับที่คุณทำนะคะ จะมีชื่อเสียงได้รับความนิยมชมชอบนะคะ10ถ้วยนะคะ10ถ้วยคือความอบอุ่น ความสุขนะคะ ความสุขที่มาจากครอบครัว ความสุขที่มาจากคนใกล้ตัว พ่อแม่พี่น้องลูกหลานปู่ย่าตายาย สัตว์เลี้ยงนะคะ คุณเป็นคนที่มีครอบครัวใหญ่ มีครอบครัวอบอุ่น ครอบครัวคุณ support สนับสนุนให้กำลังใจนะคะ และคุณเองคุณก็มีความสุข อยู่กับพื้นฐานครอบครัวที่ดีของคุณตรงนี้นะคะ บางคนอาจจะ เป็นลักษณะของคนที่ได้แต่งงานได้มีความสุขอ่ะได้อยู่กันแบบสามีภรรยาแบบครอบครัวแบบมีความสุขอ่ะนะคะ บางคนอาจจะขอพรให้ครอบครัวอยู่ดีมีสุขนะคะ ก็เป็นไปได้เนาะ บางคนแบบ สำเร็จแล้วทุกเรื่องเราไม่ได้มุ่งหวังอะไร แค่ขอให้ครอบครัวเราอยู่ดีมีสุขก็พอนะคะ เนี่ยครอบครัวคุณอบอุ่นอยู่ดีมีสุขนะคะ ขออีก3ใบเนาะ มาดูกันว่าพรที่คุณขอเรื่องใดจะสำเร็จไหมนะคะ ปาฏิหาริย์ดีๆนะคะ บางคนอาจจะขอในเรื่องของการเงินเงินก็มาแล้วเนาะ The World โอ้โห จริงๆนะคุณขอในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ ความสุขทั้งกายและใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ งานเนาะงานที่คุณทำอยู่มันจะสำเร็จ มันจะลุล่วง มันเหมือนคุณเองมีประสบการณ์ในเรื่องของการทำงานเนาะประสบการณ์ตรงนี้มันทำให้คุณสามารถนำมาแก้ไขปัญหา ไม่ว่าปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นนะมันเหมือนคุณลอยอยู่เหนือปัญหา มองเข้าไปรู้ว่าจะต้องแก้ไขอะไรตรงไหน และคุณทำมันได้อย่างดีนะคะ The World เป็นลักษณะของความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะ มีเกณฑ์ได้เดินทาง มีเกณฑ์ได้เดินทางไกลต่างชาติต่างประเทศนะคะบางคนอาจจะเดินทางพร้อมกับครอบครัวนะคะ บางคนอาจจะได้แบบ มีความสุขกับครอบครัวนะคะ ได้ท่องเที่ยวได้เดินทาง ในเรื่องของการเงินก็จะอุดมสมบูรณ์ มีกินมีใช้ เหลือกินเหลือเก็บนะคะ เงินดีนะคะ ความสุข The World มันเป็นลักษณะของ ไพ่ที่ดี ต่อเขาเรียกว่าอะไร ไพ่ที่ดีที่สองจาก The Sun อะ The Sun มันเป็นไพ่ที่ดีที่สุดใช่ไหม The World มันก็เป็นเช่นนั้นนะคะ แต่ว่ามันอาจจะแบบ ไม่ได้ลักษณะแบบเปรี้ยงป้างแบบ The Sun เนาะแต่มันคือความอุดมสมบูรณ์นะคะ สุขภาพร่างกายก็จะแข็งแรงขึ้นนะคะ เจ็ดไม้นะคะเจ็ดไม้มันเป็นลักษณะของการต่อสู้ต่ออุปสรรคปัญหา ไม่ว่าเรื่องใดคุณก็จะสามารถต่อสู้มาจากความพยายามความตั้งใจของคุณนะคะ เพราะฉะนั้น ในเรื่องของการทำงาน ถ้ายังมีอุปสรรคมีปัญหาอยู่ พี่ไพ่แนะนำให้ใส่ใจกับมัน ให้พยายามอย่างเต็มที่ ให้มีสมาธิมีสติอย่างมากในเรื่องของการทำงาน แล้วคุณจะสำเร็จนะคะ คุณจะสำเร็จคุณจะรุ่ล่วงเนาะ Page of Wands นะคะ ในเรื่องของงาน อะไรก็แล้วแต่ที่คุณได้หยิบได้จับได้ทำเนี่ย คุณเป็นคนที่ถ้าได้ลงมือทำแล้วเนาะจะตั้งใจทำเนาะจะตั้งใจทำได้เรียนรู้ได้ทำอะไรเพิ่มเติมจะสำเร็จนะคะ จะสำเร็จแต่ว่ามันต้องผ่านในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของการตั้งใจนะคะ มีทั้ง <coughs> Seven of Wands ทั้ง Page of Wands เนาะ มา เขาเรียกว่า ได้สำเร็จได้ลุล่วง ได้มีความสุข ได้อุดมสมบูรณ์เนาะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะ ความรัก <coughs> ความรักเนี่ยคุณ เหมือนคุณเองอะมีประสบการณ์ เรียนรู้ที่จะรัก เรียนรู้ที่จะเข้าใจ ศึกษา เข้าใจกันอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข นะคะ บางคนอาจจะได้โยกย้ายเดินทาง ไปกับคนรัก ไปแต่งงานต่างชาติต่างประเทศก็ได้นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของคนที่กำลังเรียนกำลังศึกษาอยู่เนี่ย คุณเป็นคนหัวดีนะ คุณเป็นคนตั้งใจเรียน คุณเป็นคนเรียนเก่ง คุณอาจจะได้รับทุนก้อนหนึ่งที่จะได้ไปเรียนต่อศึกษาต่อต่างประเทศก็ได้นะคะ เพราะไพ่ The World มันเป็นลักษณะของความมั่นใจ ความมั่นคง การมีความสุขอย่างยั่งยืนและถาวรนะคะ การเงินก็ดีนะคะ ไม่มีอุปสรรค ไม่มีปัญหา ไม่มีอะไรติดขัดเนาะ มาเดี๋ยวเราขอไพ่อันนี้ค่ะ เขาเรียกว่า ขยายสรุปแนะนำเนาะแนะนำดีกว่าที่ไพ่ มั่งมีสีสุขนะคะ มีอะไรอยากแนะนำไหมนะคะ ขออีกสัก3ใบเนาะ มีอะไรอยากแนะนำนะในความโชคดีที่คุณจะได้รับในช่วง เดือนกันยายนนี้นะคะ ใบที่27 <laughs> ใบที่27มันเป็นเหมือนในรูปเนาะมันเป็นเหมือน เห็นไหมที่เวลาเราไป ตามร้านสะดวกซื้อเนาะมันจะชอบมีสุนัขไปนอนไปรับแอร์อยู่ตรงนั้นน่ะมันเป็นลักษณะของการแบบ ไปขวางทางคนอื่นเขาหรือเปล่า ใบที่88นะคะ ใบที่88มันเป็นลักษณะของคนที่ <coughs> รักลูกแต่ในทางที่ผิดอ่ะ เลี้ยงลูก ประคบประหงมลูกเอาใจลูกแต่ว่ามันผิดทางมันทำให้ลูกเสียคนเนาะ ใบที่36เนาะใบที่36เป็นลักษณะของการผ่อนคลายนะคะผ่อนคลายดูแลตนเอง เอาตนเองไปนวดไปสปาไปทำให้ตนเองมีความสุขนะคะเดี๋ยวเราขอดู ขยายความ ใบที่27ใบที่27มันเป็นลักษณะของ ความสบายตัว ความสบายตัวไม่สนใจคนรอบข้าง ทำอะไรตามใจตนเองหรืออาจจะเป็นในช่วงเวลาของการพักผ่อนไม่เครียด ดูแลสุขภาพของตนเองนะคะคนโสดอาจจะเป็นคนที่แบบชอบอยู่คนเดียวหรือคุณถ้าเป็นคนมีคู่ก็อาจจะเป็นในลักษณะของการอยู่ในมุมใครมุมมันบางคนอาจจะชอบอ่านหนังสือบางคนอาจจะชอบปลูกต้นไม้นะคะก็อยู่มุมใครมุมมันประมาณนั้น ก็ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการพักผ่อน ดูแลตนเองนะคะแต่ถ้าใครมีลูกมีบุตรเนาะพี่ไพ่เขาแนะนำให้เลี้ยงลูกให้ถูกทางนะคะใบที่88นี้ก็คือเป็นลักษณะของการอย่าทำอะไรที่มันแบบตามใจจนลูกเสียคนนะประมาณนี้นะคะโอเคนะคะพี่ไพ่มีเรื่องอยากแนะนำอยากบอกประมาณนี้ปาฏิหาริย์เรื่องราวดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณขอให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ความสุขทั้งกายและใจการมีครอบครัวที่อบอุ่นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะวันนี้เราลาไปก่อนขอบคุณมากๆค่ะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ